ยินดีต้อนรับสู่ เรื่องเล่าในเงามืด คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรงและบีบคั้นอารมณ์ ตามรอยเรื่องราวของ บาปกรรม ฆาตกรรม และการสืบสวนสอบสวน ขอย้ำว่าเหตุการณ์และตัวละครเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องกับบุคคลในชีวิตจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตรียมใจของคุณให้พร้อม แล้วฟังไปพร้อมกัน
สวัสดีครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับคุณตำรวจ กายเอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงสุภาพ รอยยิ้มพิมพ์ใจถูกวาดขึ้นบนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ สารวัตรหนุ่มใหญ่วัยกลางคน ขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อเห็นท่าทีที่ดูปกติเกินไปของเจ้าบ้าน ผมสารวัตรนบครับ พอดีเรากำลังตามหาตัวคุณมีนา จากข้อมูลการใช้โทรศัพท์ครั้งสุดท้าย สัญญาณของเธอมาหยุดอยู่ที่บริเวณนี้ครับ กายทำหน้าตกใจเล็กน้อย แบบพอดิบพอดี คุณมีนา อ๋อ บล็อกเกอร์คนนั้นนะครับ ผมเคยคุยกับเธอผ่านแอป นัดเจอกันแค่ครั้งเดียวเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยนะครับ เขาโกหกหน้าตาย ไหลลื่นเหมือนน้ำมัน ถ้าไม่ว่าอะไร เราขอเข้าไปตรวจสอบในบ้านหน่อยได้ไหมครับ สารวัตรนบยิงคำถามอย่างเชิง กายหัวเราะเบาๆในลำคอ ในใจเขาคิดว่า เชิญเลย บ้านฉันสะอาดกว่าสถานีตำรวจพวกแจเป็นร้อยเท่า ได้สิครับ ผมบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว กายเปิดประตูบ้านกว้างขึ้น แต่ก่อนที่ตำรวจจะก้าวเท้าเข้ามา เขาก็ยื่นถุงสวมรองเท้าพลาสติกสีฟ้าให้ ขอความกรุณาสวมนี่ด้วยนะครับ พอดีผมค่อนข้าง ถือเรื่องความสะอาดนะครับ สายตาของกายจ้องเขม็งไปที่รองเท้าคอมแบทเปื้อนโคลนของสารวัตร แววตาของเขาน่ากลัวกว่ารอยยิ้มเมื่อกี้หลายเท่า สารวัตรนบรับถุงมาสวมด้วยความงุนงง ก่อนจะเดินนำลูกน้องเข้าไปในบ้าน ทันทีที่ก้าวพ้นประตู ความรู้สึกแรกที่ตำรวจสัมผัสได้คือ ความว่างเปล่า มันสะอาดเกินไป ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีฝุ่น และที่สำคัญ มันไม่มีกลิ่นของมนุษย์อาศัยอยู่เลย เชิญตามสบายเลยครับ กายผายมือ เขามั่นใจในผลงานการคลีนของตัวเองมาก ไม่มี DNA ไม่มีลายนิ้วมือ ไม่มีเลือด จะมีก็แค่เจ้าหุ่นยนต์ตัวน้อยที่วิ่งวนมาชนขาของจ่าตำรวจเบาๆ ปึก
การค้นบ้านผ่านไปครึ่งชั่วโมง โดยที่ตำรวจยังไม่เจออะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่มีเสื้อผ้าผู้หญิง ไม่มีของใช้ส่วนตัว ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ สะอาดดีนะครับ สารวัตรนบเปรยขึ้นมาลอยๆ ขณะใช้มือลูบไปตามเคาน์เตอร์ครัว ปกติผู้ชายอยู่คนเดียว ไม่น่าจะระเบียบจัดขนาดนี้ กายยิ้มรับ ผมเป็นสถาปนิกนะครับ ความเป็นระเบียบคือพื้นฐานของวิชาชีพผม และผมก็เป็นภูมิแพ้ฝุ่นด้วย เลยต้องขยันทำความสะอาดหน่อย สารวัตรนบเดินไปเปิดตู้เก็บของใต้อ่างล้างจาน สิ่งที่เขาเห็นทำเอาเขาต้องเลิกคิ้วสูง ขวดน้ำยาทำความสะอาด น้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฟอกขาว วางเรียงรายกันแน่นตู้ แบ่งแยกประเภทและสีสันอย่างชัดเจน ปริมาณของมันมากพอที่จะทำความสะอาดโรงพยาบาลได้ทั้งตึก เตรียมพร้อมดีนะครับ สารวัตรพึมพำ ในหัวของตำรวจเก่าอย่างเขา น้ำยาฟอกขาวไม่ได้มีไว้แค่ซักผ้า แต่มันคืออุปกรณ์ล้างคราบเลือดชั้นดีที่ฆาตกรนิยมใช้ แต่การมีน้ำยาเยอะก็ไม่ใช่ความผิดทางกฎหมาย สารวัตรครับ ทางนี้ไม่เจออะไรเลยครับ จ่าตำรวจตะโกนรายงานมาจากห้องนอน ห้องน้ำก็เคลียร์ครับ ไม่มีคราบเลือด ไม่มีปฏิกิริยากับลูมินอล กายยืนฟังรายงานด้วยความสบายใจ เขาจัดการลอกผิวห้องน้ำใหม่หมดแล้ว ยาแนวใหม่ ขัดพื้นจนแทบจะสึก ต่อให้เอาหมาตำรวจมาดม ก็คงได้กลิ่นแต่น้ำยาฆ่าเชื้อ ดูเหมือนเราจะมารบกวนเวลาคุณเปล่าๆนะครับ สารวัตรนบถอนหายใจ ยอมรับความพ่ายแพ้ในยกแรก เขาหันไปสั่งลูกน้อง เก็บของ กลับ กายเดินไปส่งที่ประตู สีหน้าฉายแววผู้ชนะอย่างปิดไม่มิด วันหลังถ้าจะมาเยี่ยม โทรบอกล่วงหน้านะครับ ผมจะได้เตรียมกาแฟไว้ให้ สารวัตรนบชะงักเท้าที่หน้าประตู สายตาของเขาเหลียบไปเห็นเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวเดิม ที่ตอนนี้วิ่งกลับมาจอดชาร์จแบตอยู่ที่แท่นชาร์จมุมห้อง ไฟสถานะของมันยังคงกระพริบเป็นสีแดงสลับเขียว เตือนเรื่องถังเก็บฝุ่นเต็ม คุณเป็นคนระเบียบจัดมากนะครับคุณกาย สารวัตรนบพูดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่หันกลับไปมอง แต่แปลกนะ ที่คุณปล่อยให้ถังขยะในเครื่องดูดฝุ่นเต็มคาไว้อย่างนั้นมาหลายวันแล้ว
ทันทีที่รถตำรวจขับพ้นรั้วบ้าน ปัง กายกระแทกประตูปิด ลงกลอนล็อกสามชั้นด้วยมือที่สั่นเทา รอยยิ้มผู้ดีเมื่อครู่มลายหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงความเกรี้ยวกราด ไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่กาย เขาสบถด่าตัวเองเสียงดังลั่นบ้าน เขาเดินดุ่มๆไปที่มุมห้อง กระชากเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นออกมาจากแท่นชาร์จอย่างแรง Please place robot on level ground. เสียงสังเคราะห์ของหุ่นยนต์ดังขึ้น แต่วินาทีนี้กายไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแล้ว เขากดปุ่มปลดล็อกถังเก็บฝุ่น กริก แล้วเททุกอย่างในนั้นลงบนโต๊ะหินอ่อนสีขาวราคาแพงอย่างไม่ใยดี ฝุ่นผงสีเทา เศษผม ขนพรม ฟุ้งกระจายขึ้นมาในอากาศ กายกลั้นหายใจ ใช้นิ้วเขี่ยกองขยะเหล่านั้นอย่างรังเกียจ เขาต้องเช็คให้ชัวร์ว่ามันไม่มีอะไรสำคัญ และแล้วเขาก็เจอมัน ท่ามกลางก้อนฝุ่นสีเทา มีพลาสติกใส ๆ แผ่นเล็ก ๆ ที่แห้งกรันจนเกือบจะแตกเป็นผง คอนแทคเลนส์ของมีนา กายหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เข่าแทบทรุด เชี่ย ถ้าเมื่อกี้ไอ้สารวัตรนั่น เกิดอยากจะช่วยเทขยะขึ้นมา หรือถ้ามันสังเกตเห็นผ่านพลาสติกใสของถังเก็บฝุ่น เขาจบเห่แน่ กายรีบกวาดทุกอย่างใส่ทิชชู่ วิ่งเข้าห้องน้ำ โยนทุกอย่างลงชักโครก แล้วกดปุ่ม flush ทันที โครก น้ำวนดูดกลืนหลักฐานชิ้นสุดท้าย หายวับไปกับตา กายยืนหอบหายใจแหก มือยันขอบอ่างล้างหน้า เขามองตัวเองในกระจก เหงื่อกาฬไหลพราก ไปแล้ว มันไปแล้ว แกปลอดภัยแล้วกาย ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เขาล้างมือฟอกสบู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนจะล้างความผิดพลาดออกจากตัว แต่สิ่งที่กายไม่รู้คือ ในยุค smart home หลักฐานไม่ได้มีแค่สิ่งที่จับต้องได้เสมอไป เจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้น มันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ดูดฝุ่น แต่มันมีดวงตา และมันมีความทรงจำที่เรียกว่า cloud
กลับมาที่สถานีตำรวจ สารวัตรนบโยนโทรศัพท์มือถือลงบนโต๊ะของหมวดแผนกไอที แกะรอยไอ้นี่ให้ผมหน่อยหมวด หมวดหนุ่มหยิบมือถือขึ้นมาดู บนหน้าจอเป็นรูปถ่ายซูมชัดเจนของสติกเกอร์บาร์โค้ด Serial Number ของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น หมวดเงยหน้ามองอย่างงงๆ สารวัตรไปเอามาจากไหนครับเนี่ย สารวัตรนบยิ้มมุมปาก นึกย้อนไปถึงตอนที่อยู่ในบ้านกาย จังหวะที่หุ่นยนต์วิ่งมาชนขาจ่า สารวัตรแกล้งทำเป็นก้มลงไปปัดฝุ่นให้ แต่จริงๆ แล้ว เขาใช้มือถือถ่ายรูปใต้ท้องมันไว้อย่างรวดเร็ว อย่าถามมากนะ เจาะเข้าไปดูข้อมูลในคลาวด์ให้ที ผมอยากรู้ว่าคืนวันเสาร์ที่แล้ว มันเห็นอะไรบ้าง โหน่าสารวัตร นี่มันละเมิด PDPA นะครับ ต้องมีหมายศาล หมวดบ่นอุบอิบ แต่มือก็รัวคีย์บอร์ดไม่หยุด รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป มีกล้อง AI หน้าสำหรับการนำทาง และมันจะอัปโหลดข้อมูล log ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลา ติด หน้าจอคอมพิวเตอร์เปลี่ยนเป็นสีเขียว ข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาเหมือนสายน้ำ เรียบร้อยครับ ได้ User Account มาแล้ว หมวดคลิกเปิดดูแผนที่บ้าน โห บ้านหลังใหญ่แต่เฟอร์นิเจอร์น้อยจัง แผนที่โล่งเชียว ช่างแผนที่เถอะ ดู History Log วันเสาร์ที่ 14 ช่วงเวลา 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืน สารวัตรนบสั่งเสียงเข้ม หมวดเลื่อนเมาส์คลิก กราฟแสดงการทำงานปรากฏขึ้น มีการเปิดใช้งานตอน2ทุ่ม45 นาทีครับ ทำงานอยู่ 40 นาที และนี่ครับ ฟีเจอร์ Obstacle Avoidance หรือหลบสิ่งกีดขวาง เวลามันเจออะไรขวางทาง กล้องจะถ่ายรูปส่งเข้า AI เพื่อวิเคราะห์ว่าเป็นขี้หมา สายไฟ หรือรองเท้า เพื่อจะได้หลบถูก คืนนั้นมีการถ่ายรูป Obstacle ไว้หนึ่งรูปครับ หัวใจของสารวัตรนบเต้นแรงขึ้น เปิดดูสิ หมวดกดขยายภาพนั้นให้เต็มจอ ภาพที่เห็นเป็นภาพมุมต่ำติดพื้น ขาวบันและแตกพร่า แต่มันชัดเจนพอที่จะบอกเล่าเรื่องราวสยองขวัญ ในภาพนั้นไม่ใช่ขี้หมา ไม่ใช่สายไฟ แต่มันคือภาพของรองเท้าบูทสีขาวของใครบางคน และข้างๆรองเท้าบูทนั้น มีวัตถุขนาดใหญ่ห่อหุ้มโดยพลาสติกใส วางพาดอยู่กับพื้น และที่สำคัญที่สุดคือ ในเงาสะท้อนของพื้นหินอ่อนที่ขัดมันจนวาวับนั้น สะท้อนให้เห็นใบหน้าของชายหนุ่มที่ก้มลงมองหุ่นยนต์ แม้จะใส่แว่นนิรภัย แต่โครงหน้านั้นคือกายชัดๆ บิงโก สารวัตรนบแสยยิ้ม คนสะอาดมักจะตายน้ำตื้นเสมอ
เช้าวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกา กายตื่นมาด้วยความสดใส หลังจากเมื่อคืนที่เขาจัดการล้างความกังวลใจออกไปจนหมดสิ้น เขายืนฮัมเฟงเบาๆ ขณะเทน้ำร้อนบนเมล็ดกาแฟคั่วบด กลิ่นหอมกรุ่นลอยฟุ้ง ชีวิตช่างสมบูรณ์แบบ ปัง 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 เสียงทุบประตูหน้าบ้านดังสนั่นหวั่นไหว แรงจนบ้านสะเทือน เปิดประตู นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กายสะดุ้งสุดตัว กาน้ำร้อนในมือสั่นระริก อะไรกัน มาทำบ้าอะไรแต่เช้า เขาวางกาน้ำลง เดินดุ่มๆไปที่ประตูด้วยความโมโห ผมบอกแล้วไงว่าให้โทรมาก่อน ไร้มารยาทสิ้นดี ยังไม่ทันที่กายจะเอื้อมมือไปปลดล็อก โครม ประตูไม้สักราคาแพงถูกพังเข้ามาด้วยเครื่องกระแทก ตำรวจในเครื่องแบบครึ่งโหล กรูเข้ามาในบ้านพร้อมอาวุธครบมือ หมอบลง หมอบลงกับพื้นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย รองเท้า ถอดรองเท้าสิวะ กายตะโกนลั่น สิ่งที่เขาห่วงไม่ใช่ชีวิต แต่คือพื้นหินอ่อนที่กำลังถูกรองเท้าคอมแบทสกปรกเหยียบย่ำ ตุบ กายถูกเจ้าหน้าที่ล็อกตัวกดลงกับพื้น ใบหน้าแนบชิดกับกระเบื้องเย็นเฉียบ คุณศิริวิทย์ คุณถูกจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและอำพรางซ่อนเร้นศพ สารวัตรนบเดินเข้ามา ยืนค้ำหัวเขา แน่นอนว่าไม่ได้ใส่ถุงครอบรองเท้า หลักฐานบ้าบออะไร กายเถียงคอเป็นเอ็น ผมทิ้งไปหมดแล้ว ผมหมายถึง ผมไม่รู้เรื่อง พวกคุณไม่มีหลักฐาน
สารวัตรนบแสยะยิ้ม ย่อตัวลงมาใกล้ๆ ใช่ครับ บ้านคุณสะอาดมาก ไม่มีหลักฐานอะไรเลย แต่พ่อบ้านของคุณ เขาปากโป้งชะมัด สารวัตรหยิบแท็บเล็ตออกมา เลื่อนรูปภาพกายกับถุงศพที่ได้จาก cloud ให้ดูเต็มตา รู้จักรูปนี้ไหมครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นของคุณถ่ายไว้ ชัดระดับ 4K เลยนะเนี่ย กายยืนนิ่งกับหลักฐานที่ชัดเจน เลือดในกายเย็นเฉียบยิ่งกว่าพื้นหินอ่อน เขามองไปที่มุมห้อง เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวเดิม จอดสงบนิ่งอยู่ที่แท่นชาร์จ ไฟสถานะของมัน เป็นสีเขียวสว่างวาบ เหมือนกำลังจะบอกว่า Mission Complete เอาตัวไป กายถูกกระชากให้ลุกขึ้น ถูกลากออกไปจากบ้านที่เขารัก ทิ้งไว้เพียงรอยรองเท้าสกปรกนับร้อยคู่ บนพื้นสีขาว ที่ไม่มีวันกลับมาสะอาดเหมือนเดิมได้อีกตลอดกาล
กาย สถาปนิกหนุ่มผู้ใฝ่หาความสมบูรณ์แบบ สุดท้ายเขาก็ได้ไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเขาที่สุดครับ คุก ห้องขังแคบๆ ผนังปูนเปลือยสกปรกสกปรก และห้องส้วมรวมที่ส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน ไม่มีน้ำยาฟอกขาว ไม่มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่น มีแต่ความจริงอันโหดร้ายที่เขาต้องเผชิญไปตลอดชีวิต เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีอาชญากรรมไหนที่สมบูรณ์แบบ100%หรอกครับ เพราะต่อให้คุณจะทำความสะอาดบ้านดีแค่ไหน แต่ถ้าใจคุณสกปรก สักวัน ขยะที่คุณซ่อนไว้ ก็จะส่งกลิ่นเน่าเหม็นออกมาประจานตัวคุณเองอยู่ดีสำหรับวันนี้ เช็คดูให้ดีนะครับ ว่าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่บ้านคุณ แอบถ่ายรูปอะไรไว้บ้างหรือเปล่า
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขานอนไม่หลับไปด้วยกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่ กับเรื่องเล่าในเงามืด สวัสดีครับ